กราบสบายดีทุกคนกราบทักทายสบายดีพี่น้อง เอฟ ซี เนาะ มื้อนี้สาวสุกกับมายามตุ้มเอียนนำพ่อใหญ่ลานพี่น้อง อันสาวสุกสิเมื่ออันเนาะพี่น้องเนาะ พอดีพ่อใหญ่ลานชวนมาอัน ชวนมายามตุ้มมาถ่ายคลิปเนาะพี่น้อง สาวสุกก็สิไปถ่ายคลิปพ่อใหญ่ลานเนาะพี่น้องว่าเพิ่นสิได้เอียนอยู่บ่มื้อนี้ จักว่ามื้อสาวสุกมาถ่ายคลิปแล้วสิอยากมานบ่จักพี่น้องโอ้ มันก็อยากว่าแน่นอนพุ่นเด้อพี่น้อง มาถ่ายบรรยากาศอยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้องเบิ่งแน่พี่น้องเอ้ย ตื่นเช้ามาอันเมื่อคืนนี้เนาะ เมื่อคืนนี้ลมพ้นลมมาแห้งพี่น้องเอ้ยเสียงผ่าดัง แห้งบ่แห้ง ลมก็แห้งพี่น้องเมื่อวานนี้สาวสุกมาถ่ายคลิปเขายังตั้งอยู่
ตัดภาพมาพี่น้อง อันนี้แม่นคลิปวานนี้ ข้าวยังตั้งโอยสวยอยู่พี่น้อง พวมมาหยองมัน มามื้อนี้สภาพ คือเห็นเลยพี่น้อง มันก็อยากเกิน มันตึงเกินหั้นนะพี่น้อง พายุมาเมื่อคืนนี้ข้อยก็บ่ได้คิดดอกพี่น้องเอ้ยว่าข้าวในนาข้อยมันสิล่ม บาดข้อยมาฮอดนาข้อยจนตื่นพู้นล่ะพี่น้อง แปนเอิดเติด ข้อยละว่าแม่นหยังไผมาลักข้าวข้อยผัดว่า บาดมาเบิ่งดีดี อ้าว ข้าวข้อยมันนอนผัดว่า อันนี้ก็เจ๊งแจ๋วพี่น้องเฮ้ <laughs> มันบ่แม่นนาทีสิมาตลกพี่น้อง ตอนนี้สาวสุกรู้สึกเศร้าใจแรงพี่น้อง เพราะว่าสิได้เกี่ยวข้าวล้มพี่น้องเอ้ย มาช่วยข้อยแหน่เด้อ เฮ็ดแนวใดบาดนี้ ตายตายตายพี่น้องเอ้ย ซังมาว่านอนคักนอนแหน่แท้แท้ โอ้ย ข้าวพวมก้มพวมอันนั้นพี่น้องเอ้ย พวมออกฮวงมา ผัดว่าล้มบาดนี้แหล้ว น้ำสิมาถูกมันพี่น้องเอ้ย คันฝนตกมานี่ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ฮวงข้าวข้อยมันสิบ่แปแลบแซบบ่บาดนี้ ตายตายแนวนี้มาช่วยแหน่เด้อพี่น้อง เอฟ ซี สาวสุขตามมาพี่น้อง สิพาไปยามตุ้มปลาไหลหั้นดอก มาต่อคลิปเราพี่น้อง ข้าวล้มก็ล้มอย่ามัน ล้มก็เกี่ยวเอาพี่น้อง ให้พี่น้อง เอฟ ซี แหล้วมาเกี่ยวช่วย พอได้เจ็บแอวนำกัน ก่อนไปยามตุ้มปลาไหลกับพ่อใหญ่ลาน สาวสุกก็สิให้ชมบรรยากาศก่อนเนาะพี่น้อง บรรยากาศก็ดีดียามเช้าเช้าพี่น้องเอ้ย มาลุ้นนำกันทุกคนว่าพ่อใหญ่ลานเลาสิยามตุ้มปลาไหลหมานอยู่บ่พี่น้องมื้อนี้ คันบ่หมานนี่ย้านเป็นนำสาวสุกอยู่พี่น้อง เลาว่าเลามาผู้เดียวเลาไล่อยู่ได้พี่น้อง บัดลูกสาวมาถ่ายคลิปแล้วผัดว่าบ่หมาน เพิ่นอ้างข้าวเพิ่นพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นว่าข้าวตัวน้ำท่วมหั้นเดะ น้ำมันท่วมแล้ว มันลีบพี่น้อง น้ำท่วมแล้วมันเฮ็ดให้ข้าวลีบ คิดว่าพ่อใหญ่ลานรอบนี้ไร่แถวนี้คือสิบ่ได้ข้าวแหล้วพี่น้อง คันซุมนี้บ่ได้ข้าวแล้วแล้วโลดใดพี่น้อง ข้าวลีบเบิดแหละ ไร่นี่ก็น้ำท่วม ไร่ทางหน้าก็ล่ม อื้อ นี่ก็พากันล้มเบิดละ คักพ่อใหญ่ลานเอ้ย และตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เฮาลอยคอแฮ่รอคอย เออ พอสาวสุขได้ลงไปเอาตุ้มแล้วพี่น้อง สาวสุขเองก็บ่รอช้า เร่งเร่งเร่งลงไปเนาะพี่น้อง ไล่เอียนโตหนึ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยก็หมานอยู่เนาะโตเดียวหนึ่งดอก ลาวว่าเลามาผู้เดียวเลาไล่หลายโต ข้อยต้องรู้สึกผิดบ่ ข้อยแค่อยากถ่ายคลิปให้ เอฟ ซี ข้อยเบิ่งบรรยากาศ แล้วก็วิถีชีวิตใส่ตุ้มเอียนของพ่อใหญ่ลาน แต่ข้อยผัดมาเฮ็ดให้เลาบ่หมานพี่น้อง เฮ็ดแนวใดล่ะบาดนี้ ข้อยสิลำซะดอกบาดนี้
เปลี่ยนมาสนิทลงครับ โอเคแล้วมั้ง
ถอกใช่ <laughs> เบาแหว่งแหว่ง
ผมก็มองไม่เห็น
<laughs>
อะไรเนี่ย หลังเดียวประมาณนี้สิ
อยู่บ่อนได้อีกพอหอยเซอรี่สิได้
สามตัวตัว
อืมว้าวท่านผู้ชมเราจะเอาเอียนไปอบกินน่ะ ปีนมาพี่ดิเลยเรียบร้อยเหลือรังเดียว
ใช่แล้วบ้านี่
อืมป้า
ยังทำไม่ลงโอ้โห
เออไปพยายามตัวจุ่มนี้หิวเอาเลยนี่มาพี่กระสอบนะเขาสิหิวจะเออจะเสียงสิมาใส่อยู่บ่
โอ้ยมาทาง
เออ
ยังยัง
เขาสิเขาสิขึ้นทางเก่าเนาะ
มื้อนี้พ่อใหญ่ลานเป็นไกด์พายามตุ้มพี่น้อง เฮาก็ย่างนำก้นเพิ่นต้อยต้อย หลังที่สี่ย่อขึ้นมาเบาแหว่งพี่น้องเอ้ย โอ้ยบ่หมานอีกแล้ววะ พ่อใหญ่ลานว่าเป็นนำสาวสุขมาถ่ายคลิป เป็นนำลูกสาวเพิ่นมาถ่ายคลิปเพิ่นว่าพี่น้อง โอ้ยเพิ่นว่าหมาน ปลาไหลก็จักอายกล้องพัดว่าพี่น้อง ไปหลังที่ห้ากันเลยนะพี่น้อง
โอ้พี่น้องเลย
สิเด้อ
สองตัวตัวหน่อยแท้
ก็อย่าไม่ได้เอาไปตื่มกันเนาะพี่น้องเนาะเด้มันก็ซ้ำนี่แหละเพราะได้สิได้เต็มคอเออมันตื่นฝน
ไปพี่น้องไปบุญน้ำกันที่หารัง
ว้าวบ่เห็น
ตัวใหญ่
อยู่ในพุ่นแหละ
เห็นไหม
เออมาถอกถอกเอามาเบิ่งในกระสอบเอาถือกล่องขอสิถอก
โอ้ยจะถอกว่าเป็น
โอ้ยมันสิเป็นหยังอย่างนี้เขายังถอก
มันโดดออกได้ไหม
เออมันบ่โดดหรอก
เห็นแต่มือพี่น้องเอามือวางกล่อง
เอาถือทางนี้ดิถือทางนี้นี่
อืม
เออถือทางนี้นี่เออขานี้เอาออกค้อนเป็นกล่อง
อืม บ่เป็นพี่น้อง
ได้ตัวนี้ เอาตัวใหญ่เติบเลยเด้อเด้อ
กำกำกำนั่นกันย่ำนี่มันดีพี่น้อง
เออก็คือสิ
ย่ำมันดงมันเดิมดง
ป่ะ
ใส่ทางมันดงได้นี่เพราะว่าเป็นไฮหน้าทางดงน้องดงเสพี่น้องกันย่ำมันดงอีดีนี่ถือเลยแถวนี้
ตัวนี้ตัวนี้คือตัวใหญ่เติบเนาะ ตัวใหญ่เติบพี่น้องตัวยังอีกสี่ลังพี่น้องไปดูน้ำกันอีก
สี่โตโลแล้วผมทำ
แม่นวะนี่มันก็สิบ่ได้แล้วว่าครึ่งโลเพิ่นว่าก็ได้คือว่าหลายตัวก็นักเด้ออย่างเงี้ยก็คือได้อยู่เนาะนางงูน้อย
ย่างไป
บนเลยข้างหน้าเห็นปะ
ผู้ย่างไป อืมเจ้าสุกสิพยายามตุ่มพี่น้อง
เฮ้ย
ย่างไปอีก
โหก็ไกลอีกแล้ว
นี่นะให้หน้าตัว
เออมันจะไปโต๊ะข้างบนปฏิบัติลมคูบเนาะโอ้ยประมาณ
ประมาณ
ประมาณเด้อพี่น้องเอ้ยเป็นมันมวนค่ะเป็นเป็นข่อยมากพี่น้อง
สั้นมั้ง โอ้ยสวยละหมอใหม่
มา
ไปย่างย่างไปอีกดัง
พี่ไปก่อนค่ะพี่ไปก่อน
ปิดตัวไรล่ะ
นี่คือแดงๆค่ะ
ไปโดดน้าสีหอดเลย
บ่มีอะไรอย่างนี้เดี๋ยวแพ้ค่ะได้ละ
เนี่ยย่างไปขนาดสาวสุกประมาณนะพี่น้องพอมาผู้เดียวบ้านนี่ยังเหลือสองโล
ไม่นี่วะ
อืมให้นั่นปรุงไปก่อนอืม
หาถุงยังบ่เห็นพี่น้องเอ้ยก็สิว่าจะเอียง
นี่เห็นบ่
ตัวนี้ก็สิมานะพี่น้องฟ้าเบิ่งเด้อมาก็มามาเด้อ
โอ้บ่ส่งแล้ว
มันไปยังคือออกมานะฮะ
โอ้ย
กระปูบ่ <laughs> พ่อใหญ่ลานจะสิเตะโตพุ่นพี่น้องเอ้ยความบ่ค่อยประมาณค่ะโอ้บ่ได้เรื่องนะพี่น้องเบิดบาดนี้พี่น้องเบิดแล้วบ่ฮะ
ลัง
ให้อีกลังหนึ่งไปเจ้า
ว่านี่กูใส่แถวนี่คือว่าสองสองลังสามนี่ประมาณโอ้ยไม่ มึงมาทำไทยคลิปเด้อโอ้ ทางสุดท้ายพี่น้อง
โอ้ยเนาะบาดได้ก็ได้พี่น้องเอ้ย
แต่กูถือกนี่มันอีไม้นี่สวยชุดๆเลยเนี่ยกูก็สวยคือกัน
<laughs> แน่พี่น้องเอ้ยข่อยก็สวยคือกันอยู่
ว่านี่ใส่แถวนี้ยังลังสองลังสาม
<laughs> แสดงว่าพญานาคกับมา
กูถ่ายคลิป
อุ้ยพ่อนี่ก็
เดี๋ยว
ว้าวไปตาอันนี้ก็ได้
สวยดำมองไหมนี่ถ่ายคลิปย่ำไหนเอียนบ่เขาตุกพี่น้องเอ้ย
ฮะเออจะเสียวยังตอกลัก
ได้กับประมาณบูกิน
มันหยานงู
อวดก่อนจักหน่อยพี่น้อง นี่ก็เป็นเอี่ยนที่พ่อใหญ่ลานหาประมาณสามมื้อเนาะ มาโฮมใส่กันได้ห้าโลครึ่ง ขายโลหนึ่งเก้าสิบพันเนาะพี่น้อง ตอนนี้ก็สิทำการแพ็คใส่กระสอบให้สาวสุขถือเมือ เอี่ยนก็มีแต่โตบักใหญ่ๆพี่น้องเอ้ย
ออกมาตัวนี้ ไม่ใช่ตัวนี้บ่
มาเลยคนคือสิไปหาหลายเติบอยู่แถวอยู่แถวอ่ะนะบ่
เดี๋ยวหน้าดอกแป๊บหนึ่งเด้อแป๊บหนึ่งเด้อ
เออ เท่าไรก็สี่สิบ
สี่สิบ
อืม
ทงละสามพันพี่น้อง
งาม
ให้เขาเด้ออ่ะ
โอเค
ทงละสามพันพี่น้องเอาไปหนึ่งเฮาเราบ่จักเหลือกดอกเฮานะเฮาบ่จักเฮ็ดอันนั้นซะหากระดอกไง <laughs> เอาไปซื้อมาให้แม่ยายปรุงพี่น้อง
เราไล่กูไปซื้อเฮ็ดกูพอดี
เออทำอีทว่าพอยาลานสิไปนะเช้าสุกสิมึงหาพี่น้องเตรียมเครื่องหารถเพิ่นออกมา
พอดีเลยบ่ได้ไปหาชื่อให้แม่ยายกุ้ง
สี่สิบพัน สี่สิบพัน ถ้ารถอยู่พี่น้องรถสิออกมาแต่ปากเซ พอดีเห็นเขามาขายเห็ดก็ได้ซื้อเห็ด มาให้แม่ปรุง บ่มีเห็ดหื่นบ่วะ เห็ดอิหยังมันหื่นนะพ่อ
เห็ดข่า
เห็ดข่าเนาะ
ก็นี่เด้เห็ดข่าเห็ดดิน
หูมันก็หื่นเด้
นี่เด้นี่เห็ดข่ามันแซ่บเลย
มันหื่นบ่ แม่นบ่ <laughs> จักเห็ดอิหยังเนาะเฮากินมันหื่นดอกน้อยๆนะ
เออคันมันดอกน้อยมันจะขึ้นแห้ง นี่เด้เห็ด
พอกินอยู่ได้เดี๋ยวก็ได้ เขาเฮ็ดกำลังออกพี่น้องเฮ็ดซ้ายฟูกำลังออกพวกอยู่แถวหน้าตีนผู้เขาจะไปหา พอยาลานซื้อปลาคอไปใส่เบ็ด ใส่เบ็ดปลาเครื่องพี่น้องเด้ เพิ่นสิไปใส่เบ็ดปลาเครื่อง ถ้าพังเพิ่นเนาะเขาบ่ได้ปลาใหญ่เพิ่นสิพามาให้กินเพิ่น <laughs> ถ้ารถเพิ่นออกมาแต่ปากเซเก้าโมงพี่น้องอันนี้เฮาก็เก้าโมงปลายเนาะก็ยังคือสิยังเฮิงเติบอยู่สาวสุกก็สินั่งถ้ารถเพิ่นมา สิขึ้นมาสวรรค์พี่น้องเที่ยวไปเที่ยวมาเจ้าหน่อยก็มาอีกมาเกี่ยวเขา กดคนดูไปอย่างนั้นแนวนี้แหละ <laughs> ตอนนี้พ่อใหญ่ลานได้เมื่อแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> พ่อใหญ่ลานเมื่อยถ่าแล้วพี่น้องก็เลยให้เพิ่นเมื่อก่อนเนาะ สาวสุกก็สิเดินทางคนเดียวแล้วจ้าท่านผู้ชม เฮาก็สิเมื่อรถอันสวรรค์ปักเซ่เพราะว่าเฮาเคยขึ้นเราตลอดเวลาสาวสุกมาก็สาวพ้นจังซี่ก็มาอันเราเนาะเคยแล้วก็เลยก็เลยโทรให้เราบามาแวะเอาแน่ก็เลยนั่งถ่าแล้วเนาะมีรถคันหนึงมาจอดก็ไปเมื่อเราสามพี่น้องก็ถ่าให้เพื่อนออกมาแล้วก็เลยสิเมื่อเราสำหรับคลิปนี้สาวสุกก็สิปิดกันเด้อพี่น้องเจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะเมื่อสวรรค์ก็บ่ค่อยได้ถ่ายคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย จะได้ก็อดใจรอคลิปเนาะพี่น้องเนาะคลิปยังอีกสองคลิป ที่บ่ทันตัด สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบายขอบคุณขอบใจพี่น้อง เอฟ ซี เบิร์สุคนเด้อที่เขามารับชมคลิปจนจบเนาะเจอกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องเฮาสิได้คลิปอิหยังมาฝากพี่ฝากน้องอีรอส้มเนาะพี่น้องเนาะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กริ๊งกริ๊ง เพื่อเป็นกำลังใจสาวลาวใต้พี่น้อง บ๊ายบาย